สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม ปราสาทเมืองต่ำ ตอนที่2นะครับ ซึ่ง คลิปแรกที่ผม เสนอไปนะครับเพื่อนๆ อันนั้นมันเป็นปราสาทส่วน เขาเรียกข้างในนะครับ อันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม ส่วนรอบคือปราสาทเมืองต่ำเนี่ยถ้าเข้าไป มันจะมีสองชั้นนะครับ คือชั้นนอกกับชั้นในนะครับไอ้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือชั้นนอกฮะแต่ผมถ่ายด้านในครับ คือชั้นนอกมันมีทั้งด้านหน้าและก็ด้านในนะครับเนี่ยผมถ่ายด้านในนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป ด้านในของกำแพงชั้นนอกก็เหมือนมันมีกำแพงสองชั้นนะครับที่นี่นะครับ นี่นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมาดูความสวยงามในเรื่องของ ศิลปะนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของศิลปะเป็นศาสนสถานที่มีความสวยงาม ซึ่งผม ไปแล้วรู้สึกชื่นชอบมาดูเนี่ยดูหินฮะดูหินที่เขาก่อสร้างในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับเขาทำได้ยังไงเนี่ยโดนแดด โดนฝนมาตรากตรำอยู่กับแดดกับฝนมาก็ยังมีความ แบบเป็นเอกลักษณ์สวยงามมากเลย ที่เพื่อนๆเห็นนี่นั่นแหละคือปราสาทชั้นในที่ผม คลิปก่อนที่ผมรีวิวไปนะครับ เนี่ย ต้นมะม่วงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับ ที่เข้ามาเราจะต้องเจอต้นมะม่วงต้นนี้ไม่รู้ต้นมะม่วงอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะฮะแต่ที่สำคัญนะคือถ้าเข้ามาปั๊บ ปราสาทชั้นในนั้นจะมี สระน้ำอยู่4มุมเลยนะครับ อยู่4ทิศทางเลยนะครับเนี่ยก็เป็นสระน้ำอีกมุมหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆชม พอได้เข้าใจนะครับ แต่ว่าถ้าอยาก ชมความสวยงามเนี่ยต้องมาเองนะครับ สวยมากที่นี่นะครับ ประทับใจถ้าใครชอบงานศิลปะ หรือศาสนสถานโบราณวัตถุอะไรพวกนี้โบราณศาสนสถานอย่างเงี้ยเข้ามาชมนะฮะที่นี่สวยงามมากนะนี่คือที่เห็นนี่คือกำแพงรอบนอกนะครับ นี่ฮะ นะเนี่ยไอ้ต้นมะม่วงนี่แหละครับที่เข้ามาแล้วก็เจอทันทีเลย แล้วนี่นะครับที่ว่าปราสาทชั้นในนะครับนี่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีอยู่ข้างในอีกนะครับนี่เข้าไปในนี้มันจะมี ปราสาทอยู่ข้างในอีกนะครับ นี่นะฮะคือ ทางทิศตะวันออกนะตรงนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้คือทิศตะวันออก อันนี้คือเข้าไป สระน้ำอยู่ซ้ายมือ ทางต้นมะม่วงนั้นอยู่ขวามือนะครับเมื่อกี้ที่เข้าไป นี่ฮะ อันนี้ผมไปถ่ายอยู่ด้านหลังของปราสาทเลยนะครับ คลิปนี้เอามาตัดต่อกันนะครับ ด้านหลังของปราสาทชั้นในอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยผม ไปถ่ายเก็บบรรยากาศเฉยๆก็ เพื่อมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบเพลินๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ความสวยงามเรื่องของศาสนสถานนะครับ นี่นะครับ อยากเชิญชวนนะครับ ที่นี่ที่ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มากนะครับอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ ตรงหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆปราสาทนี้ก็เรียกว่า รู้สึกจะชื่อหมู่บ้านโคกเมืองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่แหละครับ ภาพจะไวๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้คือถ่ายแบบรีบเสียดายมากเลยวันนั้นคือไปแล้วมันจะค่ำแล้วเขาจะปิดแล้วนะครับ จะค่ำแล้วตะวันตกดินแล้ว ก็ขอเขาเข้าไปดูประมาณ 30-40 นาทีนะฮะต้องรีบออกนะ เพื่อนๆนะมีโอกาสจะไปอีกฮะตอนนี้ผมจะไปรีวิวให้ละเอียดเลย เพราะว่าผมชอบในเรื่องของศิลปะเรื่องแบบ พวกนี้ศาสนสถานแบบเก่าๆนะเพื่อนๆนะ ก็เนี่ยก็พยายามเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับเนี่ยความสวยงามนะครับ คือถ่ายจะไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่นะแต่ก็ เอา <laughs> มาฝากให้ชมนะฮะเพราะว่า มันรีบนะผมถ่ายรีบนะตอนนั้นนะรีบคือแบบ ขรุขระมากเลยเสียดายเพราะว่า เราผ่านมาแล้วเวลามันเหลือน้อย เราต้องรีบถ่ายเพราะเขาจะปิดนี่แหละเพื่อนๆผมก็เลยเอาภาพบรรยากาศได้มาแค่นี้จริงๆครับ